ไปดูเรื่องงานบุญกันหน่อยค่ะ เพราะว่าสงกรานต์ก็ต้องควบคู่กับงานบุญนะคะ โดยที่จังหวัดเลยค่ะ มีการจัดงานแห่ต้นดอกไม้อย่างยิ่งใหญ่นะคะ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย ส่วนที่จังหวัดหนองคายค่ะ ก็มีพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายขึ้นมาประดิษฐานภายในพระอุโบสถก่อนกำหนดการเดิมเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ โดยที่จังหวัดหนองคายนะคะ วัดโพชัยพระอารามหลวงเทศบาลเมืองหนองคาย พระราชรัตนาลงกรณ์เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย รักษาการเจ้าอาวาสวัดโพชัย คุณประเสริฐลือชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยชาวบ้านนะคะ ก็มาประกอบพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคาย กลับขึ้นประดิษฐานภายในพระอุโบสถเช่นเดิมค่ะ โดยจะมีการแห่รอบพระอุโบสถสามรอบนะคะ ก่อนที่จะอัญเชิญกลับขึ้นประดิษฐานภายในพระอุโบสถวัดโพชัยเช่นเดิม โดยสำหรับพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยกลับขึ้นประดิษฐานภายในพระอุโบสถที่จัดขึ้นครั้งนี้นั้น เป็นการจัดขึ้นก่อนกำหนดการเดิมนะคะ จากเดิมเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่าจะจัดในช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด เมษายนแต่เนื่องจากแหมสถานการณ์โควิด สิบเก้า น่าเป็นห่วงค่ะ ก็เลยกลัวว่าในวันที่ สิบแปด จากกำหนดการเดิมนั้นอาจจะมีประชาชนเดินทางมาส่งน้ำหลวงพ่อพระไสยที่อัญเชิญลงมาประดิษฐานภายในพระพลาหลวงกันเยอะแยะมากมาย อาจจะทำให้เกิดการแออัดเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทางวัดโพชัยจึงได้มีการปรับเปลี่ยนกำหนดการในวันอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยกลับขึ้นประดิษฐานภายในพระอุโบสถให้เร็วขึ้นนะคะ ส่วนที่จังหวัดเลยค่ะ ลานวัดศรีโพชัย ตำบลแสงพา อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย คุณชัยธวัฒน์เนียมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ท่านเปิดงานประเพณีค่ะ แห่ต้นดอกไม้นะคะ เป็นงานประเพณีของจังหวัดเลยโดยมีนักท่องเที่ยวประชาชนนะคะ ก็ไปเที่ยวชมงานไปร่วมงานกันเยอะแยะมากมาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ภายใต้มาตรการคัดกรองโรคของทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสมด้วยนะคะ ก็อยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า กันเราก็ต้องกาดยังไม่ตกค่ะ โดยที่วัดศรีโพชัยแห่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมสร้างมาแล้วถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ปี และสันนิษฐานว่าการแห่ต้นดอกไม้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชานั้น เริ่มตั้งแต่ก่อตั้งวัดศรีโพชัย โดยการทำต้นดอกไม้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยในสมัยก่อนนั้น ชาวบ้านเขาเชื่อกันค่ะว่าเป็นการเสริมความเป็นมงคลให้กับคนในหมู่บ้าน ที่จะทำให้อยู่เย็นเป็นสุข ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาล ข้าวกล้าในนาอุดมสมบูรณ์นะคะ โดยลักษณะของต้นดอกไม้ที่ตำบลแสงพาแห่งนี้จะโดดเด่นกว่าทุกวัดของจังหวัดเลยนะคะ โดดเด่นยังไง คือต้นดอกไม้ที่ตำบลแสงพานี้จะมีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ต้องทำให้เสร็จภายในวันเดียวด้วย ส่วนการแห่ต้นดอกไม้เพื่อเป็นพุทธบูชานั้นจะมีขึ้นทุกคืนในวันพระเดือนห้าของทุกปี ซึ่งประเพณีแห่ต้นดอกไม้นั้นเป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของคนในชุมชนบ้านแสงพาได้เป็นอย่างดี เป็นอีกหนึ่งประเพณีนะคะ ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบสานคู่กับชุมชนตลอดไปค่ะ